โอเคครับก่อนไปเริ่มวิธีลงไฟล์หรือว่าลงโฟลเดอร์ลง mod นะครับ ผมก็จะให้ทุกคนนั้นโหลด 2 อันนี้มาก่อนนะครับ ซึ่ง Discord เนี่ยหลายคนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับสำหรับสายเล่นเกมเนาะแล้วก็อันนี้นะครับกูไม่รู้มันอ่านว่าอะไรก็อันนี้แหละ มันคือโปรแกรมที่เอาไว้ลง mod ของ Roblox นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ search หาได้เลย ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวพวกลิงก์โหลดเว็บอะไรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็โหลดมานะครับ อันนี้ โอเคนะ อันนี้นะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็โหลดมา ก็เดี๋ยวทั้งไฟล์โฟลเดอร์ลิงก์โหลดอะไรเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าไม่เห็นก็แสดงว่าลืม แต่ไม่น่าจะลืมหรอก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับวิธีเข้ามาเอาเขาเรียกอะไร เข้ามาเอาไอ้นี่โฟลเดอร์นะผมจะลงไว้ให้ในห้องนี้ ตอนนี้มันยังไม่มีนะ แต่ว่าหลังคลิปนี้มันจะมีก็ตามนั่นแหละ ในห้อง all free free all all free นั่นแหละ all free มั้งเออกูตั้งเองจริงไหมนี่นะครับ ก็เดี๋ยวมันจะอยู่ในห้องนี้เนาะก็คือวิธีเข้ามาเอาก็คือ เข้ามาห้องไหนวะ กูลืมติดกูไหมนี่นะครับเข้ามาห้องอันนี้นะครับผม ห้องส่งหลักฐานเอายศนะครับ ก็คือมันจะมีสมุดสีเขียวแล้วก็สมุดสีแดงนะ ให้เข้ามาห้องสมุดสีแดงแล้วก็ประมาณนี้นะ นี่ ที่เหมือนหลายๆคนเขาแคปรูปมาลงตัดรูปมาลงนั่นแหละ ก็คือผมอยากให้เอารูปใหญ่ๆหน่อยครับ คือแบบรูปเล็กแบบเนี้ยมันเล็กเกินนะ ผมอยากให้เอาแบบใหญ่ๆ ประมาณนี้ก็ได้อยู่ แต่ถ้าให้ดีก็เอาแบบ basic เลย นี่แบบนี้เลยมึงแคปมาทั้งหน้าเว็บเลยอะแบบเออแบบนี้เลย ดีเลยอันเนี้ยผมจะได้ให้ยศง่ายๆไวๆด้วย โอเคนะสำหรับแบบบางคนให้ผมมาแล้วก็แท็กได้เลยสำหรับบางอันมันอันเล็กก็กูให้ยศยากก็รอนานหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่ส่งมาดีๆก็น่าจะได้ไวอยู่นะครับผมก็ดูให้เรื่อยๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พอได้ยศแล้วมันก็จะเข้ามาดูห้องได้นะครับ ห้องไหนที่ผมปิดไว้ ห้องอันนี้ นี่ก็ได้ดูได้เหมือนกัน ห้องอันนี้ก็ดูได้เหมือนกันนะครับ ถ้ามียศ verify แล้ว verify ที่แบบว่าส่งหลักฐานนะ โอเคนะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปในเนื้อหาคลิปกันต่อเลย โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนลงUI custom ui roblox นะครับผม หรือว่าไอ้ custom ui วงล้อเซียวๆที่หลายคนเห็นกันใน TikTok นั่นแหละ เออเดี๋ยวผมเข้าให้ดู ประมาณมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน หลายคนน่าจะเคยเห็นแล้ว เดี๋ยวผมเปิดให้สำหรับคน ยังไม่ get นะ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวอย่างก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะสอนวิธีลงนะ โอเค เดี๋ยวเข้า ดาฮูได้แหละ โอ้แรก โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม cursor mouse มันก็จะเปลี่ยนนะครับ ตาม UI ที่เราลงนะครับ ตาม UI custom ที่เราลงนะ อันนี้ผมลงเป็นตัวอะไรกันไม่รู้นี่ นี่เห็นไหม เป็นตัวหมาหรือตัวอะไรไม่รู้เนี่ย ตัวเหลืองๆเนี่ย จะก็ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ครับ แล้วก็ cursor mouse ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนนะ อันนี้ นี่แหละ ก็จะมีอันนี้ cursor mouse เปลี่ยน แล้วก็ มีอะไรเปลี่ยนอีกปะวะ เป้าไม่เปลี่ยนเนาะ เป้าไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว แล้วก็ มีวงล้ออันนี้ที่เปลี่ยน ก็น่าจะมี2อันนี่แหละ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคสำหรับ อันนี้ UI อันนี้นะครับ ชอบอันไหนก็ไปเลือกเอานะครับ ก็แต่ผมจะสอน วิธีลงแล้วก็เดี๋ยวจะลงไฟล์มาให้นะครับผม โอเค ก็ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้ไปโหลดโปรแกรมนี้มานะครับผม นี่ โปรแกรมนี้นะ โอเค ก็พิมพ์ตามนี้เลยก็ได้ มี นี่ พิมพ์ตามนี้เลยนะ แล้วก็ ลิงก์แรกเนี่ย อันนี้ โปรแกรมอันนี้แหละ ก็ไปหาโหลดกันเอาเองวะ นะก็มี เยอะแยะ ก็โหลดมานะครับ โหลดมาใช้ มันเหมือนโปรแกรมเอาไว้ลง mod นั่นแหละนะครับ พอได้มานะครับ แล้วก็มี Discord ด้วยนะครับ ผมจะแจกไฟล์ไว้ ผมจะเอาไฟล์ไว้ในใต้คลิปนะ ถ้ามันใส่ได้ แล้วก็เอาไว้ใน Discord ให้ด้วย โอเค ก็ใน Discord ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกัน โอเค ครับ ก็ให้โหลดไฟล์มานะครับผม พอเราโหลดไฟล์มาแล้วนะครับ มันก็จะได้ไฟล์อันนี้ นี่ ไฟล์อันนี้มานะครับ โอเค โอเค แล้วก็ให้เปิดโปรแกรมนี้มาก่อน นี่ เปิดมานะครับ แล้วก็มันจะมี2หัวข้อให้เลือกครับ มี Launcher Roblox กับ เนี่ย โอ้ กูอ่านไม่ออก ช่างมันเถอะ ก็คือ config setting นี่ เข้าไป เข้าอัน config setting นะ อาจจะพูดติดๆขัดๆ ไม่ค่อยได้ทำคลิปนาน เข้าอันนี้นะ อัน2หัวข้อ2เนี่ย หัวข้อที่2 config setting เข้าไปเลย โอเค พอเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีหัวข้อด้านบนตรงนี้นะ ซ้ายมือ มีอันนี้ อ่ะ แล้วก็อันนี้ เข้ามาอันที่3นะครับ นี่ อันนี้เลย ตามผมเลย โอเค พอเข้ามาแล้วก็ Open Mod Folder อันนี้เปิดเข้าไปนะครับ พอเราเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ตอนแรกมันจะไม่มีอันนี้นะ เนี่ย ตอนแรกมันจะไม่มีอันนี้นะ เดี๋ยวผมลบออกก่อน โอเค มันจะเป็นประมาณนี้ มันจะมีอันเดียว ไฟล์เดียว โอเคครับพับลงไปก่อน แล้วก็ให้ไปโหลดไฟล์นี้มานะครับผม นี่ custom ui นะครับ ไปโหลดมานะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็ไปโหลดมา หรือว่าใน Discord นั่นแหละ เออ เราจะทิ้งไว้ให้ ก็ไปหาโหลดเอาอะโอเค ก็ Discord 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 แบบนั้นนะ โอเค เป็น Discord อันนี้นะครับ เข้ามาเอานะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ในห้อง all free free all free all all free นี่แหละ all free เออ ห้องนี้แหละ เดี๋ยวผมลงไว้นะ ตอนนี้มันยังไม่มี โอเคครับ ก็ไปโหลดมา ก็จะได้เป็นไฟล์ zip อันนี้มา โอเคนะเข้าใจไหมเนี่ย เออ นี่เพราะมันจะมีเยอะๆแบบนี้เลย ผมจะรวมไว้ให้อันเดียว แล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็ extract here extract file ก็ได้ อ่ะ สักอัน แตกไฟล์ออกมาไปครับ พอเราแตกไฟล์ออกมานะครับ มันก็จะมีแบบเยอะแยะไปหมดเลย ก็อ่านตามชื่อเอานะครับอนิเมะ อันนี้เป็นเครดิตนะครับ ช่องของต่างชาติเนาะ ผมก็ให้เครดิตไว้ แล้วก็มีอีโม2มีอะไรเนี่ยริวอูซี่ มีเยอะครับ เออมึงชอบอันไหนมึงก็เลือกเอาครับ ดูอ่านชื่อเอาอะโอ้ยขี้เกียจพูดเนี่ยซองจินวูเนี่ย โตเกียว โตเกียวกูนเนี่ย อ่ะ ผมจะลองอันนี้ให้ดูซองจินวูเนี่ย โอเค แตกไฟล์ออกมานะครับ มันก็จะได้โฟลเดอร์เป็นโฟลเดอร์ขาวๆมา เข้าไปนะครับ เข้ามาถึงหน้านี้พอนะครับ แล้วก็ไปเปิดอันนี้ของเรา นี่ ไม่ใช่ดิ เออ แล้วก็เปิดอันนี้ open folder มา โอเคนะ โอเค เดี๋ยวผมขอทำใหม่ก่อน กลัวงงว่ะ ก็คือเปิดอันนี้มา นี่ปึ๊บ แล้วเราก็เข้า config setting แล้วก็ open mod open mod เปิดอันนี้ open mod folder เนี่ย เปิดเข้าไป โอเค พอเปิดเข้ามานะครับ มันจะได้เป็นอันนี้นะครับ มีไฟล์อยู่ไฟล์เดียวโง่ๆนะครับ แล้วเราก็ไปเปิดไฟล์ที่เราแตกไฟล์เมื่อกี้ นี่ ไอซองจินวูเนี่ย แล้วก็คัดลอกอันนี้นะ คัดลอกไอโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มาเมื่อกี้ กดคัดลอก copy อ่ะ copy มา เอามาวางครับ นี่ เอามาวางใส่อันนี้นะครับ อันที่เปิดมาจากไอโปรแกรม mod อะพอเราลงเสร็จเราก็ปิดเลย ปิดให้หมด เอ้ย ผมลืม โอเค เข้ามาอันนี้ แล้วก็มา mod แล้วก็เปิดไฟล์ mod ขึ้นมานะครับ open mod folder นะครับ เปิดมานะครับ เปิดมา แล้วก็เอาไฟล์ที่เราแตกไว้เมื่อกี้ เข้ามาใส่ นี่เราก็เอาโฟลเดอร์ที่เราแตกมาเมื่อกี้ใส่เข้าไปในนี้นะครับ ซึ่งผมใส่แล้ว นี่ อันเดียวกันนะ Copy แล้วใส่ลงไป โอเค พอเราใส่นะครับ มันก็จะมี2ไฟล์นะครับ เป็นอันนี้กับอันนี้ แล้วก็ปิดไปก่อน แล้วก็เปิดอันนี้ขึ้นมา เนี่ย อันเนี้ย เปิดขึ้นมา แล้วกด save นะครับ ตรงนี้ นี่ กดไปสัก2รอบก็ได้ โอเค พอกด save เสร็จก็เข้าเกมได้เลยครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองเข้าให้ดูโอเคครับ พอเราเข้ามานะครับถ้ามันติดอ่ะ มันจะขึ้นเป็นวงกลมเป็นสีๆนะ โอเค ซึ่ง cursor เมาส์ผมก็เปลี่ยนแล้ว นี่ เปลี่ยนเป็นดาบไอ้ซองจินวู นี่ แล้วก็ UI ผมมันก็เปลี่ยนแล้วนะครับ นี่ ติดแล้วนะ อันนั้นคือติดแล้ว ก็คือแบบเท่ๆเฟี้ยวๆเลย เอาประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบอนิเมะก็เอามาใส่ก็ได้ครับ ส่วนใครที่ชอบแบบเฟี้ยวๆต่างชาติก็มีนะครับ หรือว่าพวกปั่นๆก็มีนะ เหมือนไอตัวเหลืองที่ผมใส่อ่ะอุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม กูดีก่อน เดี๋ยวมันยิงผมไปครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด sub กดแม่งทุกอย่าง กดกระดงกระดิ่ง กดให้หมดเลยยกเว้น dislike นะ ไปครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะสำหรับใครที่อยากเอาอันเก่าออกแล้วลงอันใหม่ก็ลบโฟลเดอร์เดิมออกแล้วก็ใส่อันอื่นเข้าไปแทนก็แค่นั้นแหละ ก็เปลี่ยนแล้วประมาณนี้นะครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาดูไปละ อยู่ในดิสนะไม่อยู่ในดิสก็อยู่ในใต้คลิปนั่นแหละบายอะ